สวัสดีครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะครับ ดูนะครับ แผนที่จังหวัดอุบลนะครับ เทศบาล อันนี้บ้านผมนะครับ ตอนนี้ผมจอดรถอยู่ปั๊ม ปตท. บ้านปลาดุกนะครับ <coughs> ปตท. บ้านปลาดุกนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าถนน 24 เนี่ยยาวมาจนถึงในเมืองเลยนะครับ แล้วชื่อถนนน่ะเป็นโชคชัยเดชนะครับ แล้วก็มีคนไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ท่านเห็นไหมครับเนี่ย ทุ่งศรีเมืองนะครับเนี่ย ทุ่งศรีเมืองนะครับ ถนนหมายเลข 24 ใช่ไหมครับ ท่านดูถนนโชคชัยเดชอุดมนะครับเนี่ย หมายเลข 24 นะครับ แล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งก็คือถนนอุปราช เห็นไหมครับ คือผมงงตรงที่ว่านี่แหละ เวลาผมทำคลิปแล้วผมถึงสงสัยว่าเราจะเรียกถนนพวกนี้ว่าอย่างไรดีนะครับ แต่ว่าถ้าในเขตเทศบาลนะ ผมจะใช้เป็นถนนอุปราชนะครับ ผมจะไม่เรียกเป็นถนนโชคชัยเดชนะครับ ถึงในแผนที่นี่จะเป็นถนนหมายเลข 24 นะครับ เนี่ย หมายเลข 24 เห็นไหมครับ เนี่ย หมายเลข 24 ยาวมาจนถึงไหนครับ มาจนถึงนี่เลยครับ แยกราชภัฏเลยครับ นี่สามแยกเลยครับเนี่ย มาต่อกับ 212 ถนนชยางกูร ซึ่งชยางกูรจริงๆ นะ จะเริ่มนับจากกิโลศูนย์นะครับ แยกกิโลศูนย์นะครับ มันก็เลยทำให้เราสับสนว่าจริงๆ แล้วนะ เราจะเชื่อแผนที่อะไรนะครับ แต่แผนที่ของ Google นี่ผม ส่วนหนึ่งก็คือมันก็เชื่อถือได้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งมันก็เชื่อถือไม่ได้นะครับ ในเส้นทางอะไรเนี่ยมันเชื่อถือได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่าตัวเลขถนนนี่อาจจะไม่ตรงนะครับ เราต้องไปดูในแผนที่ที่เป็นแผนที่ทางหลวงนะครับ จะเป็นแผนที่ของทางหลวงนะครับ ตัวนั้นนะจะบอกหมายเลขถนนอย่างชัดเจนนะครับ เนี่ย กุดปลาขาวเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ถนนหมายเลข 24 นี่นะครับ ถนนสถิตนิมานการนะครับ เนี่ยยาวไปจนถึงอำเภอพิบูลนะครับ เนี่ยมันจะตีคู่กันมากับเส้น 24 เลยครับ เนี่ยตีคู่กันมาเลยครับ จนมาถึงสาราหาแยกวาริน นี่แหละครับ หาแยกวารินนี่ครับ เนี่ย ห้าแยกวารินเนี่ยที่ผมว่านี่นะครับ เนี่ยก็มาเส้น 24 เห็นไหมครับ แล้วก็มาเลี้ยวขวามองกันศาลพระภูมิแม่หลายนี่เห็นไหมครับ เส้น 24 นะครับ ตรงมา ถ้าตรงมาทางนี้เนี่ยก็เป็นสถิตนิมานการไปอำเภอพิบูลนะครับ ถ้ามาทางนี้ครับเนี่ยจะเป็นสถลมารคเห็นไหมครับ แต่เป็นถนนหมายเลข 24 นะครับ นะครับ ถนนหมายเลข 24 ชื่อของเขานะก็คือโชคชัยเดชนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในเขตเทศบาลเนี่ยจะเป็นสถลมาร์ค สถลมาร์คเนี่ยครับ แต่ถ้าเราซูมนะครับ ซูมไปบางจุดนะ ใน map นะเขาจะเขียนว่าโชคชัยเดชนะครับ เหมือนกับที่ผมซูมเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยถนนโชคชัยเดชเห็นไหมครับ ทั้งที่ว่าถนนเส้นนี้เป็นสถลมาร์คนะครับ เพราะมันอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะเรียกว่าอะไรดีนะครับเนี่ยสถลมาร์คนะครับ สถลมาร์คเนี่ยจะยาวไปจนถึงอำเภอเดชอุดมนะครับ มาจนถึงเดชอุดมเลยนะครับ สถลมาร์คเนี่ยก็คือวารินเดชนั่นแหละครับเขาเรียกว่าสถลมาร์คนะครับ แต่ว่าใน map Google นะเป็นถนนโชคชัยเดชนะครับ เพราะว่าเป็นถนนหมายเลข 24 นะครับ และถนน 24 มันเริ่มต้นตั้งแต่ตรงสี่แยกตรงศาลพระภูมิเยอะๆนะครับ ที่ในคลิปที่ผมบอกนั่นแหละครับ ทางหลวงแผ่นดินเริ่มต้นที่นี่นะครับ แล้วก็มีหมายเลข 24 นะครับ นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของทางหลวงหมายเลข 24 ในฝั่งจังหวัดอุบลนะครับ ชื่อมันอาจจะซ้อนกันนะครับ ชื่อมันอาจจะซ้อนกัน เห็นไหมครับ พอมาถึงเดชปั๊บเนี่ย พอเลี้ยวขวาปั๊บก็จะกลายเป็นโชคชัยเดชเห็นไหมครับ
จะผ่านคืนวันจะนานเพียงใด
นะครับ จะเป็นโชคชัยเดชเห็นไหมครับ แต่ถ้าก่อนเข้าเนี่ยจะมีสถลมาร์คเห็นไหมครับ โชคชัยเดชนะครับมันจะเป็นสองชื่อครับ ชื่อวารินมาเดชเนี่ยจะเป็นสถลมาร์คนะครับ จริงๆอ่ะนะครับ เอาโอเคนะครับ เอาแค่นี้นะครับ ผมก็อ้างอิงจากแผนที่นะครับ ผมไม่ได้มั่วนะครับ ผมอ้างอิงจากแผนที่ทั้ง Google ทั้ง garmin นะครับ ชื่อถนนนะครับ